เปียเสียมีดีสิคะโนเคมีนะคะ บอกเลยนะยา มัน เริ่มมาจากข้างใน จำเลยใช่ไหม ใช่ไหม เธออยากรู้ว่าอะไร เอียงหูมา สาวใหญ่ใจสวยค่ะ
เย้ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับ ซึ่งบอกแล้วปีนี้มันจะต้องง่ายมากๆนะฮะ อย่างง่ายสุดๆ เมื่อกี้นี่เห็นไปกุ๊กกักกุ๊กกักนี่คือไปตามหาว่า เรามีอะไรเหลือแล้วก็ไม่ควรจะทิ้งเอาไว้เพราะว่ามันอาจจะหมดอายุได้ก็เจอเจ้าเนี่ยฮะเห็ดเข็มทองนี่แหละครับ ซื้อไว้นี่จำนวนเยอะมากเลยนะฮะ ราคาไม่แพงครับ แล้วก็ดีกับสุขภาพนะครับสำหรับคนที่ชอบทานเนื้อหรือว่าไม่ชอบทานเนื้อก็ตามแต่นะครับ ใช้ได้หมดเลย ทีนี้ คือถ้าของมันหมดอายุเนี่ยหนึ่งคือเราสิ้นเปลืองใช่ไหมต้องรีบใช้นะของบางอย่างที่เราซื้อมาดูตามวันที่นะครับ แล้วก็ ถ้าเราเผลอไปทานสิ่งที่มันเขาเรียกหมดอายุไปแล้วอ่ะมันอาจจะทำให้เราป่วยถึงขนาดต้องเข้าโรงพยาบาลเลยทีเดียวนะฮะดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะฮะเรื่องของอายุอานามของอาหารต่างๆเนาะ ทีนี้วันนี้เนี่ยค้นมากุ๊กกักกุ๊กกักแต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ เดี๋ยวจะใช้เวลานั่งคิดสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ ถ้ารู้ว่าจะทำอะไรปั๊บทำเลยครับดูเลยครับโอเคนะ โอเค ทีนี้ ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะ ดังนั้นเราก็จะเอาเข้า หม้อทอดกันนะครับ เราจะตั้งองศาไปที่ประมาณ180นะครับ แล้วก็ไปที่ประมาณสัก เอา10 นาทีก่อนนะ โอเค
สาวใหญ่ใจสวยค่ะ
โอเค มันดังติ้งแล้ว ทีนี้เราก็จะมากลับด้านดูนะครับ โอเค ก็เราพยายามกลับด้านเขาเยีย อู้ร้อนแท้แล้ว สรุปแล้วเมื่อกี้นี่คือใช้ไฟ180ไม่ work นะครับ ต้องเป็น200นะครับ ลอง test ดูตอนแรกเอาออกมาดูตอนแรกแล้ว ปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่ได้ มันไม่กรอบครับ ไม่สี brown โอเคเรากลับแล้ว ทีนี้ก็เอาเข้าไปอีกรอบนึง จ้ะ200 องศาแล้วก็เท่ากัน 10 นาที โอเค
เปียเสียมีดีสค่ะโนเคมีนะคะ บอกเลยนะ
เอ๊ะ
อ่า
มัน เริ่มมาจากข้างใน
ใหญ่ครับ
จำเลยใช่ไหม ใช่ไหม เธออยากรู้ว่าอะไร เอียงหูมา สาวใหญ่ใจสวยค่ะ เปียเสียมีดีสค่ะ
อืม อร่อยเลยครับ ง่ายๆแบบนี้สูตรแบบนี้บอกว่าทำเองที่บ้าน จะเป็นแบบทอดน้ำมันกระทะก็ได้หรือว่าจะเป็นทอดแบบไร้น้ำมันแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่บอกเลยว่ามันรสชาติพอผสมกับ ซอสพริกไทยดำของน้องพรแล้วมันแบบพอดีเลยไม่ต้องเติมเกลือนะครับไม่ต้องเติมอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยพอดีมากๆเลยนะครับแล้วใช้แค่นิดเดียวเองประมาณ1ช้อนชา แล้วก็สามารถทำได้จำนวน2ครั้งก็คือ เห็ด1ก้อนที่เห็นเมื่อกี้เนี้ยมันมีอยู่2ก้อนใช่ไหมก้อนหนึ่งที่ใช้ไปนะครับยังไม่หมดเลยนะทานได้ลูกชอบเด็กๆชอบทุกคนชอบ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเทปนี้เห็ดดีมากๆเดี๋ยวไปดูข้อมูลข้างล่างนะว่า เห็ดมีข้อดีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ แน่นอนสินค้าอยู่ใต้คลิปครับขอบคุณมากที่ช่วยชมแล้วก็ จะดีมากถ้าช่วยกันสนับสนุนสินค้าเพราะว่าสุกัญญาเป็นแผนกส่งเสริมการขายนะครับ <laughs> อย่าหาว่านั่นนี่เลยเหลืองานอยู่ชิ้นเดียวแล้วครับขอบคุณมากครับพระเจ้าอวยพรครับ
มาจากข้างใน จำเลยใช่ไหม